ร้านนี้หรือร้านนี้ไม่รู้จะเลือกรับประทานอาหารร้านไหนดีใช่ไหมล่ะคะเพราะดูอาหารแต่ละร้านน่ารับประทานไปหมดเลยคะ่ะวันนี้เนะี่ยมีวิธีในการเลือกร้านอาหารที่คุณผู้ชมจะมั่นใจได้เลยคะ่ะว่าร้านเหล่านี้สะอาดและปลอดภัยมาฝากคุณผู้ชมคะ่ะ ในการเลือกร้านที่สะอาดและปลอดภัยนั้นให้เราสังเกตง่ายๆจากป้ายสัญลักษณ์ Clean Food Good Taste ของกรมอนามัยนะคะเพราะแสดงว่าร้านนั้นได้มาตรฐานด้านสุขภาพิบาลอาหารของกรมอนามัยหรือท้องถิ่นแล้วด้วยผ่านการตรวจสอบมาตรฐานและความสะอาดปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขหรือเจ้าพนักงานท้องถิ่นที่สำคัญต้องดูวันหมดอายุของป้ายด้วยนะคะเพื่อให้มีความมั่นใจยิ่งขึ้นค่ะ ทุกครั้งที่คุณผู้ชมจะเลือกรับประทานอาหารจากร้านอาหารหรือแผงลอยจำหน่ายอาหารให้สังเกตป้าย Clean Food Good Taste นะคะคุณผู้ชมจะมั่นใจได้เลยค่ะทั้งเรื่องของความสะอาดและความปลอดภัยค่ะ